จดหมายเหตุกรุงศรี หากมีวัดไหนในจังหวัดเลย ที่ได้ทำบุญไหว้พระสัมผัสธรรมชาติ และชมวิวสวยไปพร้อมๆกันแล้ว วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง ที่อำเภอภูเรือ คงเป็นจุดหมายที่มีครบทุกสิ่งครับ วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง ตั้งโดดเด่นอยู่ท่ามกลางขุนเขาบนที่ดินพระราชทาน จากสมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี มีอุโบสถงามวิจิตรด้วยสถาปัตยกรรมไม้สักแกะสลักทั้งหลัง ตามแบบล้านช้างประยุกต์ และวิหารไม้แกะสลักโดยรอบอีก 4 หลัง ที่สวยงามกลมกลืนไปกับธรรมชาติโดยรอบครับ ส่วนนาคเจ็ดเศียรที่ราวบันไดมีขนาดใหญ่โตและสวยงามแปลกตา เพราะแกะสลักจากหินหยกแม่น้ำโขง ยังมีเรื่องราวของวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองให้ได้ชมอีกในวันพรุ่งนี้ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย